ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อพี่น้องครับก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่พบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้านะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนจากผลกระทบนะครับของโควิด สิบเก้า รอบสามซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีหลายๆพรรคการเมืองนะครับเสนอให้ทางนายกรัฐมนตรีนะครับเร่งออกมาตรการเยียวยารอบสามนะครับโดยให้มีการแจกเงินให้กับประชาชนนะครับโดยเร่งด่วนซึ่งล่าสุดนะครับนายปริญญ์ พานิชภักดิ์นะครับในฐานะรองหัวหน้าพรรคและทีมเศรษฐกิจพร้อมทั้งโฆษกนะครับได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับถึงข้อเสนอที่ให้ทางนายกรัฐมนตรีนะครับเร่งออกมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนนะครับในหาแนวทางนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
นะครับและผู้ร่วมขับเคลื่อนนโยบายทุกท่านเพราะเราเห็นใจจริงๆว่าในสถานการณ์วิกฤตสาธารณสุขซึ่งเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจตอนนี้แล้วนะครับก็เราเจอนี่ระลอกที่สามแล้วนะครับทุกท่านก็อาจจะคิดว่าการปรับตัวรอบนี้ดูเหมือนน่าจะง่ายขึ้นเพราะเราได้เคยมีการจะเรียกว่าซ้อมรบมาทั้งระลอกหนึ่งระลอกสองแล้วแต่ว่าระลอกสามนี้นั้นมีความแรงมีความรวดเร็วนะครับที่เราจะต้องบริหารจัดการที่ผมเชื่อว่าต้องทันด่วนมากขึ้น หลายเรื่องนะครับทางทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการเสนอแนะแนวทางความคิดอย่างสร้างสรรค์ไปแล้วนะครับเราทราบดีครับในการที่เราเสนอไอเดียอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องการจะไปติชมใครนะครับแปลว่าเราต้องการมีความคิดไอเดียที่สร้างสรรค์ที่เสนอแนวทางที่ผมเชื่อว่าทางสำนักนายกทางกระทรวงคลังหวังว่าจะเอาไปบริหารจัดการต่อได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับประเด็นที่หนึ่งที่สำคัญมากที่เราเคยเรียกร้องแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับจริงๆได้แชร์มุมมองไปในหลายเวทีแล้วคือการเร่งในการเบิกจ่ายนะครับการเบิกจ่าย disbursement เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์วิกฤตอย่าลืมว่าเรามีการผ่านพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท นะครับมาได้จะครบหนึ่งปีแล้ว ทางภาครัฐเองนะครับทางครม.สำนักนายกกระทรวงคลังต้องออกมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบว่าเม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาทนั้นได้มีการใช้จ่ายไปแล้วมีการเบิกจ่ายไปแล้วอนุมัติมาแล้วโครงการต่างๆได้เบิกจ่ายไปแล้วอย่างไรบ้างประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นอย่างไร สำคัญกว่านั้นครับทั้งในพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านที่ออกมารวมถึงงบกลางที่ถูกโอนมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ายังมีเงินเหลือตรงกลางประมาณเกือบสามแสนล้านบาทและเม็ดเงินสามแสนล้านบาทนี้รอไม่ได้ รอไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้นะครับถึงแม้ เราเห็นนะครับว่าคนเนี่ยบางกลุ่ม อาจจะสามารถปรับตัวได้เร็ว นะครับบางกลุ่มอาจจะทำกำไรมากขึ้นด้วยซ้ำไปจากวิกฤตโควิด สิบเก้า อันนี้ก็เขาปรับตัวได้ในการกระบวนการดิจิทัลนะครับที่เขาเอาเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้ประกอบอาชีพเขา คนบางคนลงทุนเก่งบางคนบริหารเงินออมที่มีอยู่เก่งลงทุนในตลาดหลักทรัพย์มีกำไรบางคนไปลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลจะบิตคอยน์จะดอชคอยน์จะเหรียญอะไรก็แล้วแต่มีกำไรครับแต่คนเหล่านั้นยังเป็นกลุ่มน้อยในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ในการเบิกจ่ายที่ต้องเร่งด่วนจริงๆโครงการดีๆมีเยอะไม่ใช่ไม่มีนะครับถ้าเราไปเจาะลึกและดูโครงการที่สภาพัฒน์ที่กระทรวงคลังสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางที่ได้อนุมัติไปแล้วเนี่ยแต่ยังมีความล่าช้าในการเบิกจ่ายเนี่ยต้องไปดูต้นตอว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น บางท่านภายในบอกว่ากังวลที่จะอนุมัติรวดเร็วเกินไปหรือเบิกจ่ายเร็วเกินไปเพราะกลัวจะไปขัดพรบจัดซื้อจัดจ้าง Government Procurement Act อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาล นะครับโดยท่านนายกเองต้องลงมาดูอย่างจริงจังเพราะถ้าพรบจัดซื้อจัดจ้างเป็นปัญหาใหญ่อุปสรรคในการที่เป็นคอขวดทำให้เบิกจ่ายมีความล่าช้า ก็ต้องแก้พรบไหมต้องยกเลิกไหมหรือทำอะไรกับมันไหมด้วยความหวังดีครับผมเชื่อว่าพรบจัดซื้อจัดจ้างออกมาด้วยความหวังดีที่จะขจัดคอร์รัปชันสร้างความโปร่งใสมีหลักธรรมาภิบาลที่ดีมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ยังต้องคงมีอยู่ครับแต่ทำยังไงที่เราจะให้ข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริตที่เก่งผู้บริหารเก่งๆในแต่ละกระทรวงทบวงกรมได้ขับเคลื่อนนโยบายเบิกจ่ายเร่งให้เป็นรูปธรรมได้ในสถานการณ์วิกฤต สำคัญมากครับที่อันนี้ต้องมีการแก้มีการปรับอย่าอายครับว่าจะมาเสียหน้าจะมีใครเสียหน้าว่าพรบจัดซื้อจัดจ้างออกมาแค่ปีกว่าไม่ถึงสองปีอะไรต้องมาแก้แล้วอย่าอายครับเพราะว่าอันนี้เป็นวิกฤตไม่ใช่เวลาที่ต้องมาอายมาเหนียมอายนะครับอุปสรรคอยู่ตรงไหนต้องเร่งแก้ข้าราชการที่บอกว่าจะกลัวเดี๋ยวทำเร็วเดี๋ยวถูกคอร์รัปชันถูกข้อครหาถูกลากเข้าตารางเข้าคุกทีหลังนะครับผู้บริหารกระทรวงต้องให้ความเชื่อมั่นกับเขานะครับและต้องทำงานอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาโครงการดีๆหลายโครงการครับเดี๋ยวผมจะแตะเรื่องรายละเอียดบางโครงการที่ต้องเร่งทำนะครับแต่การเบิกจ่ายและการเร่งด่วนตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองครับตอนนี้คนตกงานเยอะมากนักศึกษาปีนี้ที่เรียนจบใหม่เข้ามารวมถึงนักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วที่เดินเตะฝุ่นหางานทำอยู่ประสบปัญหาเรียนจบตกงานครับ ล้านสองแสนคนคือตัวเลขที่ภาครัฐพูดมาว่ามีนักศึกษาตกงานตัวเลขจริงแน่นอนครับมากกว่านั้นเยอะ ไม่ใช่แค่นักศึกษาที่ตกงานครับหลายคนครับที่เรียกว่าอาจจะถูกปลดจากตำแหน่งงานภาคการท่องเที่ยวครับยังไม่ได้รับการเยียวยาอย่างจริงจังเราเคยพูดคุยกันหลายรอบแล้วครับว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือภาคเศรษฐกิจกลางคืนนะครับคนที่ทำธุรกิจอย่างซื่อสัตย์สุจริตนะครับที่ประกอบธุรกิจ กลางคืน Night Economy มีนะครับไม่ใช่จะมีแต่คนที่เปิดผับเปิดบาร์ที่เป็นลาวน์ที่ผิดกฎหมายไม่ใช่กลุ่มนั้นนะครับที่ผมพูดถึงกลุ่มที่ประกอบกิจการจะเป็นร้านอาหารที่ทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับสถานบริการสถานท่องเที่ยวต่างๆกลางคืนนะครับซึ่งในเวลาปกติเขาก็เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแต่เขาต้องยอมเจ็บตัวต้องยอมปิดกิจการในสถานการณ์ที่เกิดการระบาดระลอกสองระลอกสามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเขาระมัดระวังเขายอมทำตามมาตรการของภาครัฐรัฐได้มีการเยียวยาแล้วหรือยัง ผมเชื่อว่ายังครับเสียงสะท้อนที่ออกมาจากผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชัดเจนมากว่ารัฐยังไม่ได้เยียวยายังไม่ได้มาช่วยดูแลผู้ที่ถูกเรียกว่ายอมให้ความร่วมมือปิดกิจการพักกิจการหรือปิดเวลาจำกัดมากขึ้นอันนี้รัฐต้องหันมาดูแลเยียวยาอย่างจริงจังเรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่ครับและทุกวิกฤตจะมาพร้อมโอกาสเสมอเพราะฉะนั้นกระทรวงคลังสำนักนายกต้องใช้โอกาสที่มากับวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้เกิดโอกาสอย่างจริงจังทำยังไงครับที่เราจะไม่แค่แจกเงินอย่างเดียวทำยังไงที่ยัง ไม่ต้องทำแค่โครงการอย่างคนละครึ่งหรือเราชนะซึ่งอันนั้นโอเคครับทำไปแล้วระดับหนึ่งพอทำไปได้แต่สำคัญกว่าการแจกเงินหรือการกระตุ้นการบริโภคจากเศรษฐกิจฐานราก คือการที่กระตุ้นให้คนมีกำลังใจมีองค์ความรู้มีความขวนขวายที่อยากจะศึกษาความรู้ใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วภาครัฐควรจะกระตุกต่อมกระตุ้นให้คนทำก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ซะด้วยซ้ำไป แต่ยิ่งวิกฤตโควิด สิบเก้า มาแล้วมันยังอยู่กับเราอีกนานหลายปีนะครับอย่างที่เราเห็นครับ เราทราบดีว่าต้องเร่งนะครับจัดหาวัคซีน นะครับนอกจากวัคซีนคุณต้องเร่งหายาตอนนี้ยาฟาวินะครับฟาวิพิโรเวียเนี่ยเป็นยาที่ผมเชื่อว่าทุกคนบางคนบอกเริ่มขาดแล้วซึ่งการบริหารเรื่องสาธารณสุขเป็นเรื่องสำคัญแต่กลับมาประเด็นเรื่องงานครับถ้าเกิดประชาชนเนี่ยนะครับยังไม่มีงานทำยังตกงานอยู่และยังไม่มีความมั่นใจเขาก็ไม่ใช้จ่ายหรอกครับเพราะฉะนั้นรัฐต้องทำทุกวิถีทางครับที่จะสร้างงานในสถานการณ์ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นงานที่กลับไปคนกลับไปอยู่ชุมชนต่างจังหวัดชนบทนะครับและยังไม่กลับมาในกรุงเทพมีงานไหมที่ขุดแหล่งน้ำนะครับขุดลอกคลองสร้างแหล่งน้ำชุมชนซึ่งเราต้องการแหล่งน้ำชุมชนอยู่แล้วในต่างจังหวัดนะครับวิชาชีพต่างๆเดี๋ยวทางคุณดรุณวรรณจะฉายภาพถึงอาชีวะเกษตรได้มากขึ้นที่คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชไปขับเคลื่อนในต่างจังหวัดกับอาชีวะเกษตรนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องสร้างวิชาชีพให้เขาทักษะสมรรถนะในโลกยุคดิจิทัลมีหลายอย่างครับไม่ใช่แค่การขายของออนไลน์ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ท่านรองนายกจุรินทร์ได้ขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับเพราะท่านทราบดีว่า ตลาดต้องนำการผลิตเพราะฉะนั้นตลาดอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นทักษะสมรรถนะที่กระทรวงพาณิชย์พยายามสร้างองค์ความรู้ในการขายของออนไลน์เหล่านี้ผมเชื่อว่ากระทรวงคลังสำนักนายกเอาไปต่อยอดไปทำได้มากขึ้นแต่มันคือการที่ทำยังไงให้คนประชาชนทั่วไปเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างราคาที่ถูกลงนะครับให้เขามีองค์ความรู้ที่ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเหล่านี้ได้มากขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่ต้องเร่งสร้างเสริมทักษะสมรรถนะในยุคใหม่ให้ทันท่วงทีครับอันที่สามนะครับเรื่องการออมเป็นเรื่องสำคัญในยุคนี้ครับคนไม่ค่อยมีรายได้หรอกครับเพราะฉะนั้นการออมเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องน่าเห็นใจนะครับแต่การสร้างงานสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนมาพร้อมกับการที่ต้องสร้างองค์ความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับที่จริงๆต้องทำก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วและยิ่งวิกฤตมาเนี่ยมันชี้เปิดช่องให้เห็นว่าวินัยทางการเงินของประชาชนทั่วไปองค์ความรู้ทางการเงิน financial literacy เนี่ยเราแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้น องค์ความรู้ที่จะลงทุนระยะยาวบางคนบอกมีเงินเก็บแค่หนึ่งบาทแค่สิบบาทแค่ร้อยบาทแค่พันบาทเริ่มลงทุนได้นะครับเริ่มออมได้ครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ตลาดทุนในตลาดหลักทรัพย์เงินออมที่เก็บฝากอย่างไรนะครับในเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับกฎหมายเหล่านี้ต้องออกมาดูแลครับและสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นผมขอแตะประเด็นหนึ่งเรื่องภาษีเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับประเทศเราจะมีสังคมที่มีความยุติธรรมมากขึ้นระบบภาษีต้องเป็นธรรมในวิกฤตโควิด สิบเก้า เราเห็นว่า เอส เอ็ม อี วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือกลุ่มสตาร์ทอัพไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกและเป็นธรรมได้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวหลายอุตสาหกรรมนะครับที่ขาดสภาพคล่องวิธีการระดมทุนหรือวิธีการต่อสายป่านให้เขาเนี่ยในสินทรัพย์ดิจิทัลทำได้ระดมทุนผ่านระบบบล็อกเชนก็มีแล้วผ่าน crowdfunding การระดมทุนออนไลน์ก็มีแล้วซึ่งทีมเศรษฐกิจทันสมัยเคยเสนอไอเดียเหล่านี้ไปแล้วแต่ตอนนี้ครับใครระดมทุนออนไลน์ผ่านระบบบล็อกเชนที่เขาเรียกว่า ไอ ซี โอ หรือ เอส ที โอ เสียภาษีครับภาษีนิติบุคคล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาษี วี เอ ที อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์คือคนตัวใหญ่ๆไม่เสียภาษีเลยใครลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ Capital Gain Tax ภาษีที่ได้จากกำไรไม่เสียเลยอันนี้คือความไม่เป็นธรรมความอยุติธรรมที่รัฐบาลกระทรวงคลังต้องเป็นเจ้าภาพหลักในการแก้กฎหมายนะครับหรือการยกเว้นกฎหมายที่จะไม่เก็บภาษีจากการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลจากการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ดิจิทัล ไอ ซี โอ หรือ เอส ที โอ เพื่อจะสร้างความเป็นธรรมให้กับวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมคนตัวเล็กๆรวมถึงสตาร์ทอัพครับเราเริ่มต้นได้ด้วยการกระทำนะครับท่านนายกพูดเสมอว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นธรรมเป็นรูปธรรมครับตอนนี้เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วครับเพราะเราอยู่หลังสุดโหล่สุดแล้ว ranking เรื่อง สตาร์ทอัพ ranking เรื่อง เอส เอ็ม อี ต่างๆเราแทบจะโหล่สุดเมื่อเทียบกับนานาชาติเขาเพราะฉะนั้นทำยังไงที่ระบบภาษีเราจะสร้างความเป็นธรรมอย่างแท้จริงได้มากขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างเดียวที่ผมแค่ยกให้ฟังนะครับจริงๆมีอีกหลายเรื่องที่สามารถพูดได้นะครับท้ายที่สุดครับเรื่องภาระค่าใช้จ่ายผมขอย้ำนะครับรัฐบาลสำนักนายกกระทรวงคลัง ซึ่งเป็นเจ้าของรัฐวิสาหกิจหลายแห่งครับต้องเป็นเจ้าภาพในการลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนให้ผู้ประกอบการในสถานการณ์ที่วิกฤตโควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเรา การไฟฟ้า กรมการประปาด้วยนะครับค่าน้ำค่าไฟยังลดได้อีกไม่ใช่เวลาที่รัฐวิสาหกิจใหญ่ๆจะมาทำกำไร เพราะฉะนั้นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่รัฐบาลต้องทำมากกว่านี้
ครับและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ได้มีการเสนอให้ทางนายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกมาเยียวยาประชาชนโดยเร่งด่วนนะครับ และพ่อพี่น้องล่ะครับมีความคิดเห็นว่าจังใดนะครับก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ